ตกนะคะ หลังฝนตกเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ดู นี่ดู ข้างซ้ายข้างขวา หมดกัน ดู ดาวกระจาย หักกระจายเลย น้ำท่วมทุ่งเลยทุกคน นี่แตงไทยสุกไปอีกลูกแล้วนะคะ ลูกนี้ยังยังไม่หลุดปิง ก็ยังไม่ได้เก็บ พรุ่งนี้เช้าอาจจะหลุด เพราะว่าฝนมันตกเนาะ ดูบ่อปลาหญ้าพังนะทุกคน ตลิ่งพัง ดีมาเห็นทัน ไม่รู้ว่าทันนี่ออกไปมั่งหรือเปล่า ก็มาขุดปิดแล้วก็ ปล่อยน้ำออกเนาะ เพื่อเพื่อช่วยให้มันยุบลง ดู นู่น เป็นทะเลหลวงเลย นู่น กระจัดกระจายเต็มไปหมด เดี๋ยวไปดูบ่อเพื่อนบ้านซิว่าเป็นยังไง น้ำเข้าไปยังไงมั่ง ใบกระจายหมดเลยน้ำเต้าฟักทอง <laughs> นู่น เห็นไหมบ่อย่าว่าย่าจะไม่เดินไปนะทุกคน นู่นน้ำเข้าใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวขยายให้ดูเนาะ นู่น ปากบ่อนะ นู่น น้ำไหลเร่ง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 เข้าบ่อใหญ่เลยอะ ได้ครึ่งบ่อหรือยังลูก จะเต็มแล้ว ดี จะได้มีน้ำไว้ใช้ ไอเราไม่ได้ใช้หรอก ดู แตงจมน้ำ แตงจมน้ำทุกคน นี่เพิ่งปลูกใหม่นะอีเนี้ย นู่นอันนู้นไถไว้ทุกคน ไถไว้หน่อยนึงนั่นน่ะ ว่าจะไว้ปลูกน้ำเต้า หลวงพี่พี่ก็เป็นทะเลหลวงเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูน้ำเต้าลูกเกลื่อนกลาด เรียงราย ดูทุกคนเป็นทะเลเลย สงสัยจะต้องพรุ่งนี้เช้าจะต้องได้ขุด ไอ้นี่ขึ้นแน่เลยอ่ะ ขนุนปลูกตรงนี้ไม่ได้แล้วไม่เหมาะไม่เหมาะ ต้องเอามาชายฝั่งสักหน่อยแล้วแหละ ปลูกตรงนั้นไม่ได้แล้ว ไม่เหมาะเลยค่ะ จมน้ำไปแล้วขนุน แตงเติง พี่จะมาปลูกบ้านเดือนนี้ด้วยนะคะทุกคน จะเป็นยังไงบ้าง เขายังไม่ทำอะไรนี่ไม่ตก เขาเตรียมการว่าจะทำเนี่ย เอาเลย ดูดูดูนาเพื่อนบ้านข้างๆ เมื่อเช้านี้เขามาพ่นยา ไม่ได้ไม่ได้คุ้มกับค่ายาเลยสมัง แอบให้ให้มองไอ้นี่ย่าหน่อยนึง ดูเนี่ยน้ำตาเอ้แตงไทย กกเล็กกกน้อยติดเต็มเลยนะทุกคน โน่น ลูกเกลื่อนกลาด บ่อปลาย่านะ อืม เป็นทะเลเลย ดีนะน่ะ นึกยังไงลุกออกมาดูสักหน่อยนึง ถึงได้มาเห็นพอดีว่า ไอ้ คันคันบ่อมันกำลัง ทะลักออกพอดีเลย สูบน้ำออกแล้วล่ะ เอาไอ้นั่นสายยางแล้วล่ะ มันคงจะโอเคแหละ ดูเป็นทะเลเลยทุกคนน่ะ จะปลูกยังไง จะทำได้ยังไง เดี๋ยวมาดูความเก่งของช่างกันแล้วกัน ดูอันนี้ถั่วนะคะทุกคน ดูถั่วยังต้นล้มเลยอ่ะ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วลายเสือของคุณหมายที่ให้มาย่ามาปลูกนะเนี่ย กำลังว่าจะเลื้อยไม่เลื้อย ดูน้ำเต้าพอมันโดนฝนเข้าเหมือนมันทะลึ่งทุกคน ดูเมื่อตอน บ่ายๆย่ามาตัดพวกนั้นมันยัง ไม่โตเท่านี้เลย อันนี้โตแหละ แต่ก็จะไม่ตัดนะ เอาไว้พรุ่งนี้ ลูกใหญ่ลูกโตอะไรก็ช่างหัวมัน
แม่
อะไรล่ะ
ขอผ้าใบหน่อยได้ปะ ทำให้ได้ไม่เป็นไรหนูจะไปเอามาเอง
ดูสิ เป็นทะเลเลย ดูกกนี้ ลมมันพัด กระเจิดกระเจิง ดู มะเขือพวง ต้นลู่เลย หลังฝนตกเนาะ แอบถอนหายใจเล็กๆ <laughs> กอไผ่มันคงดีนะ มัน มันชอบน้ำ เขาบอกมันชอบน้ำเนาะ มันคงไม่เป็นไร แต่นู่นน่ะ แตง แตงไทยย่าจมมิดน้ำเลย มิดน้ำ วันนี้ วันนี้ตกหนักกว่าวัน วัน วันก่อนเนาะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ตก แต่ไม่มากอะ แต่วันเนี้ย ตกหนักมาก วันก่อนนู้นก็ตกหนัก แต่ก็ยังไม่เท่าวันนี้นะ วันนี้ทั้ง ทั้งลม ทั้ง ทั้งฝน ทั้งฟ้า ฟ้าก็ร้องนะ ย่าไม่ได้ไปบ้านใครช่วง เอ่อ สามโมง ไปรับหมวยกลับมาสามโมงกว่าๆ ก็เลยออกจากบ้านแม่ใบ แล้วก็ ปิดเครื่องเลยทุกคนฟ้าแรง นี่ก็ยังฮึมฮัมนะ แต่ก็ไม่มากนัก ย่าก็เลยมา ถ่ายวิดีโอนี้ให้ดู แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเน็ตนะทุกคน ดู กระจัดกระจายกัน อันนี้เป็นไหล่ทางนะคะทุกคน นู่นที่พี่เขาก็จะยาวไปนู่น ยาวไปยันที่ย่าไถนู่นเลยนะ เออ แต่พี่เขาจะปลูกบ้านแถวแถวเนี้ยแหละค่ะ แถวแถวเนี้ยแหละ แถวแถวเนี้ย ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เวลาช่างมาเนี่ยมันจะมันจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะเลื่อนไหม จะเลื่อนเวลาการปลูกไหมเนาะ เพราะว่า ช่างเขาเหมาเขาก็ตามตามวันเวลาที่เขากำหนดไว้อะเนาะ โอเคนะทุกคน ย่าก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรด้วย มีคลิปที่ทำปูนนั่นหน่อยเดียว แล้วก็เลยมาถ่ายหลังฝนตกให้ดูกัน นู่น อันนั้นของย่า ก็จะสูงกว่าของพี่หน่อยนึง ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ในวันฝนตกเนาะ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ